อัดนะ
ยิง โป้งตายหนึ่งครับผม
ป้อง
เดี๋ยวแล้วผม
เฮ้ย last ได้ดีมาก
อีกทีนึง
ป้องโดนมาหู
โอ้ตายคู่ครับผมโอ้โห
ย double kill ด้วย ulti นะคะโห สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเล่นอย่างโปร New Gen from Home ทุกคนอยู่กับนิ้งนิโกโรอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะนิ้งจะพาทุกๆคนนะคะ มาชมกับฮีโร่ตัวใหม่นะคะ Iggy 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 คนละ Iggy นะคะ อันนั้นมันอิคคิวซังนะคะ นี่จะพาทุกๆคนค่ะมาชม mage ตัวใหม่นะคะ ซึ่ง mage ตัวใหม่ของเรานั้นนะคะ จะเป็น mage ที่ได้จากกิจกรรม Iggy ตัวร้ายกับปราสาททรายต้องสาปนะคะ เรียกว่ามีกิจกรรมให้เราได้ฮีโร่กันฟรีๆอีกแล้วค่ะทุกคน pro player ที่จะมาอยู่กับเราวันนี้นั้นก็ไม่ธรรมดานะคะ เรียกว่าทีมของเขาเนี่ยเพิ่งจะได้แชมป์ไปอยู่หมาดๆนะคะ จะเป็นใครนั้นไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ pro player แล้วนะคะ
สวัสดีครับผม Kimsensei จากเบคอนไทม์ครับผม
Kimsensei จะมาช่วยแนะนำนะคะ ตัว Iggy mage ตัวใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยวให้เริ่มแนะนำ item rune พลังแฝงก่อนนะคะเผื่อแฟนๆที่อยากจะเล่นตามหรืออยากจะเซตตามเนี่ยจะได้รู้ว่าควรจะต้องเซตอะไรยังไงนะคะ
rune นะครับสีแดงผมมาใช้เป็น Desolate กับผมรีด damage สูงสุดแล้วก็สีม่วงผมใช้เป็น Spirit ครับมันจะได้วิ่งเร็วนะตัวมันต้องใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่ค่อนข้างเยอะครับผมแล้วก็สีเขียวอันสุดท้ายผมใช้เป็น Strength ครับผมจะได้รีด damage สูงสุดเหมือนกันครับ
ก็เรียกว่าให้มี damage แล้วก็ให้เดินเร็วเพื่อที่จะอัด skill ใส่ศัตรูด้วยนะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของ item ค่ะ Iggy เราต้อง set item ยังไงบ้างคะ
ชิ้นแรกผมจะออกเป็นรองเท้าบูทลด cooldown ครับผมเพราะว่าลด cooldown มันจะ
ค่ะ
combo กับ passive skill เนาะชิ้นที่2ผมออกเป็น Boomstick ครับเอาไว้ยิงแบบว่า burst damage แรงๆส่วนชิ้นที่3ผมจะออกเป็น
ค่ะ
Soul Scroll ครับผมเอาไว้ตัดเลือดพวกฮีโร่ที่มี sustain เยอะๆครับส่วนตาไหนที่ไม่มีผมก็จะไม่ออกครับผมก็เดี๋ยวออกเป็น Agony แทนนะ
อ๋อก็สามารถสลับใช้ได้นะคะ
ถ้าไม่มี ชิ้นที่4ออกเป็นมงกุฎเวทครับผมแบบว่ามันจะสามารถรีดประสิทธิภาพของ damage เราได้มากที่สุดครับส่วนชิ้นที่5แบบว่าช่วง late game อย่างเงี้ยศัตรูมันจะเริ่มมีพวกแบบเกราะเวทเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะออกชิ้นนี้มาเพื่อแบบเจาะเกราะศัตรูครับชิ้นสุดท้ายออกเกราะเกิดครับผมเอาไว้กันตายอย่างเงี้ยครับเอาตัวรอดได้
ปรับใช้ประมาณนี้นะคะ ก็พยายามไปเซตตามนี้นะคะ แล้วในส่วนถัดไปส่วนของพลังแฝงค่ะ
พลังแฝงผมเลือกใช้เป็น Holy Thunder ครับผมแล้วก็ห้อยขวานกับดาบมานะมันจะได้รีด damage สูงสุดส่วนสีแดงผมก็เอาแบบว่าเอาแรงไปเลยครับผมด้วยลูกไฟระเบิดแล้วก็เพิ่มพลังเวทมาอีกครับ
ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือการเซตพลังแฝงของ Iggy อ๋อ ต้องแอบถามนิดนึงค่ะ Kimsensei สำหรับChallenger Skill Iggy เนี่ย เราควรใช้อะไรคะ
ผมเลือกใช้เป็น Sprint ครับมันจะแบบกดแล้วแบบไล่ยิงเลย
เดี๋ยวทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ไปดู step ของ Kimsensei นะคะ ว่าการกด sprint แล้วไล่ยิงนั้นเป็นยังไงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมค่ะ
ไปครับผม up หนึ่งนะแล้วก็วิ่งครับผม
นะคะ
passive ของเขาจะมีหลอดพลังงานขึ้นมาเป็นหลอดสีแดงๆเห็นไหมครับแบบว่า
ค่ะ
มันจะมี5พลังงานครับมันสามารถเก็บได้นะเอาไว้ใช้สำหรับการโยน skill หนึ่งแบบเนี้ยเห็นไหมพลังงานเราจะลด
อา ลดลงลดลงทุกครั้งที่โยน
เออ
skill แบบนี้
ใช่ครับ เมื่อเราโยน skill สองหาศัตรูมันจะติด mark จึ๊บแล้วเราเวลาเรายิง skill ครับผม passive สีแดงเราจะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยทีละหนึ่งทีละหนึ่งทำให้เรายิงได้รัว
อ๋อ โอ้โฮอย่างงี้เราก็สามารถ
ๆเออ
combo ใช้ skill 2โยนไปก่อนแล้วก็กด skill 1เพราะฉะนั้นพลังงานของเราสีแดงเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เราปล่อย skill 1ได้เรื่อยๆเลยสิคะแบบเนี้ย
ใช่ผมแบบนี้ครับผมยิงยิงยิงอุ้ยโด
โอ้โฮ
นขัด เอ้ยได้อยู่
โอ๊ยโดนขัดนิดหน่อยโดนขัดนิดหน่อย
ถ้าเมื่อเราโดนแบบโดนซีซีครับผมแบบว่าจากที่เรายิงยิงอยู่เราก็จะชะงักไปหนึ่งทีแล้วก็หยุดยิงครับ งั้นมาแล้วงั้น
เงี้ยนโอ้โฮ
โยนไป ยิงยิง
เรียกว่าไม่กลัวเลยครับยิงอัดหน้าเลยทีเดียวเฮ้ยเพื่อนโยนให้
ยิง นี่ผมยิงอุ้ยเพื่อนเพื่อนงัดมาแล้ว เอ้ยยิง
โอ๊ย
ยิง เรียบร้อยกระสุนหมดครับผม
อาวงของ skill 1เนี่ยเหมือนวงเขามี2วงหรือเปล่าคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือวงอันที่เล็กๆตรงกลางครับมันจะแรงกว่าครับ
ก็เท่ากับว่าเวลาเราโยน skill ต้องโยน skill ให้โดนศัตรูให้โดนวงตรงกลาง
ใช่ครับผมเน้นให้โดนตรงกลาง
ใช่ไหมคะ ยิ่งกลางยิ่งแรง
ผมสปินไม่ช่วยแล้วครับผม
นี
ขอรัดหน่อ่ย
พร้อมบวกครับพร้อมบวกพร้อมบวกโอ้ย
ไม่ ครับผม โยน skill สองไปครับผมแล้วก็ยิงรัวๆอุ้ยโดนยกเห็นไหมครับ
อุ๊ยโดนโยนยกโดนยกนะ
โดนขัดเลยอ่ะ
โดนขาดไป1 step นะคะ
อืมนี่เราเลเวลสี่แล้ว
อาเรามี level 4แล้ว skill
เล่นเลยเพื่อน นี่ครับผมยิงเอ้า mana หมด
มาหมด
กระสุนหมด
<chuckles>
พลังงานหมดเอ้าโดนคอ
โดนโดนแอบถาม skill ulti นิดหนึ่งค่ะเอ๊ยเราโอ๊ยได้ไหมโอ้โฮมาเยอะมาเยอะโดนรุมโดนรุม
อืม ได้ครับผมสักครู่นะ ไม่ได้ฮะ
โดนรุมโดนรุมต้องปล่อยต้องปล่อย โอ๊ย
เพื่อนเราตายหมดเลยครับผม
แง้น
บักยิงไปครับ
เข้าไป ยิงไปตอดไปเรื่อยๆตอดไปเรื่อยๆเฮ้ย
เฮ้ยเราโดนไล่ฮะ
เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว
ulti ไป ปุ้งตายครับผม
โบ๊ะไปเฮ้ย ulti ไกลมาก ulti คืออะไรคะ
เป็นการโยนระเบิดเวลาไปครับผมแล้วก็มันโยนได้สองทีนะแบบสร้าง
อือฮึ
damage ระยะไกล
อ๋อเพราะตะกี้นิ้งแอบเห็นว่า skill ulti เนี่ยเราโยนออกไปได้ไกลมากเลยอะ
อืม ใช่ครับแล้วก็เวลาเราเปิดเวลาเราโยนไปแล้วเนี่ยมันสามารถมอง map ได้ด้วยอย่างนี้ไงปึ้ง
อ๋อ
ไม่โดน
ถ้าเกิดศัตรูกำลังหนีก็โยนเข้าไปไกลๆ last ได้บางทีนะคะก็
<laughs> ใช่ครับผมเอาเวลาได้ดีเลย
<chuckles> อาอย่างงี้ก็
อุ้ย ระวังครับผมโยนไปหนึ่งทีเรียบร้อย
โยนไป
skill สองครับผมยิง ยิง
ยิงยิงได้อีกนี่ไง
เอ้ ย
พลังงานสีแดงก็คือกลับมา ถ้าเรากด skill 2เราก็1แล้วถ้าเราไม่โดนขัดนะ มันก็จะมีพลังงานกลับขึ้นมาให้เราได้โยนได้อีก
จิ้วจิ้ว ตัวมันค่อนข้างเคลียร์ wave เร็วนะครับผมอุ้ยเพื่อนเปิดแล้ว
เพื่อนเปิดเราตาม <laughs>
อุ้ยโดนผลัก
เอ้ย โดนขาด
ไม่นะ
โดนขาด โดนขาดไม่นะ
หนีเหรอครับผมวิ่ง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 
หนีก่อน หนีก่อน ไกลๆก่อน ไกลๆ
รอก่อนนะผม
ต้องรอพลังงานแถบสีแดงด้วยนะคะเนี่ยอุ้ย
skill ยิงมาครับผมไล่ใครใคร
อุ้ย ไหนอะใครจะตามมา ตามมาไหมล่ะ เออ ตามมาไหมล่ะ
เอ้ยตามมาไม่ได้
ตามมา ตามมาได้เหรอ ตามมาได้เหรอ อัดนะ ยิงอัดนะ
ยิง ปุ้งตายหนึ่งครับผมเดี๋ยวแล้วผม
ป้ง เฮ้ย ลาสได้ดีมาก
อีกทีนึง
ป้งโดนไปโอ้
โอ้ตายคู่ครับผมโอ้โห
ย double kill ด้วย ulti นะคะโห อ๋อแอบถามถึง skill 2หน่อยเนี่ยที่เรากดแล้วเหมือนเราเดินไวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมมันจะแบบเป็นการเร่ง speed ตัวเรานะ6 วิ แบบนี้ วิ่งไปแล้วผมแว้นไปแล้วจู้
วินแว้นไปแว้นไปแว้นมาสิครับมาสิครับโยนอุ้ยโดนขาด
ยิง โอ้ยโดนขัดก่อนโอ้โหโดนยก
เฮ้ย
ผมมาแล้วครับโอ้ยเพื่อนล็อกให้อย่างนี้บอกเลยว่ายิงฟรีจัด
ล็อกให้อย่างนี้ยิงฟรีโอ้ยสวยสวย่
ยิงฟรีจัด ยิงฟรีจัด นี โอ้ยเพื่อนฟิกงานให้
ครับ
เพื่อนชงดีเหลือเกินยิงครับผมยิง
มาครับชงดีชงดีแล้วก็หยอดหยอดไป
ยิง อย่างนี้ต้องรัด
หยอดไป นี่โอ้เพื่อนรัดก่อนแล้ว
โอ้โห เพื่อนเก็บไปก่อนแล้ว เฮ้ยซิลผมวิ่งแวนมาแล้วงั้น
แว้นมาแล้วจ้า ต้องเจอกันหน่อย
ไปไหนล่ะเพื่อน
ต้องเจอกันหน่อยต้องเจอกันหน่อย
มอบเขามอบเขามอบ เรียบร้อย
ในทีมเราอะมีฮีโร่ตัวไหนที่ช่วย support Iggy ได้ดีมากๆไหมคะแบบ ควรเลยแบบควรให้เพื่อนในทีมเล่นตัวนี้
พวกแท้งแบบว่ายืนรับแล้วก็แบบมีซีซีให้ศัตรูหยุดนิ่งๆครับผมเช่นแบบโอเมนอย่างเงี้ย ปุ้ง
โยนไปแบบโป้งโดนไป
โยน skill สองครับแล้วก็ไล่ยิงไคไค ไม่เนี่ยใครเอาปะล่ะ
นะ มาแล้วเฮ้ย
อืม
มาแล้วเฮ้ย <laughs>
<laughs> โยน skill สองไหมครับแล้วก็ไข
นี่
ไขไข
นี
stack ไม่มีหมดไขไข
่ stack ไม่หมดโยนไปอีก โยนไปอีก โอ้โหจ่าย damage แบบฟรีฟรี
โอ้โห วาง ulti ไปครับผมบัก
นี่ ป้าสักหน่อยไหมล่ะ
นี่ไขไปโอ้โหโดนบางแฮะ
สักหน่อยไหมล่ะ
โอ้ยเพื่อนเราโดนเปิดแฮะ
โดนเปิดเราก็จัดเลยครับโอ้ย
ยิงยิง โอ้ยพลังงานหมด เรียบร้อยครับผม
เรียกว่า ตัวนี้เราต้องบริหารพลังงานแถบสีแดงให้ดีนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวมันค่อนข้างบางนะยืนดีๆล็อกมันเพื่อน ยิงไขไขผมเพื่อนเราให้อย่างนี้บอกเลยชิว
หยอดหยอดหยอด
ชิวยิงยิงตายหนึ่ง
หยอดไปเรื่อยๆหยอดไปเรื่อยๆตายสองตายสองไหมตายสองไหมเอ้ย
ยิง ยิงไป ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตปุ้งโอ้โห
นี่ปุ้งโอ้ย
damage ไม่พอเอ้ยซิวซิวหนีหนีแว้นแว้นโอ้
เสียดาย ตายแล้วเออ
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยโรงเรียนจีน ต้องระวัง
ยิงยิงครับผม
ยิงไปยิงไปยิงยิงยิงหยอดไปหยอดหยอด
ยิงยิงอุ้ยโดนรวบ
หยอดหยอด
อ้าโดนซีซี
โดนซีซีนิดนึงนะ
ยิงยิง
ยืนดีๆนะคะใครเล่น Iggy ต้องยืนดีๆแล้วก็หามุมที่ถูกต้อง ตอดไปนี่
เรียบร้อยผม
เรียบร้อย Iggy สร้างความเสียหายต่อฮีโร่ตั้ง 40.2% โอ้โหไม่ธรรมดานะคะก็เรียกว่าถ้าเรายืนดีเราก็จ่ายเราสามารถจ่าย
40%
damage ฟรีๆได้เนอะมีตัวยืนค้ำให้เราหน่อยก็คือรอดอ่ะเดี๋ยวก่อนเราจากกันนะคะให้ Kimsensei นะคะฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกำลังใจแล้วก็ฝากเชียร์พวกเราต่อในศึกต่อไปด้วยนะครับผมจะเอาแชมป์โลกมาให้ได้ครับ
แล้วสำหรับแฟนๆที่อยากดูการเล่นของ Kimsensei สามารถติดตามคิมได้จากที่ไหนบ้างคะ
สามารถติดตามผมได้ทางเพจ Facebook Kimsensei ครับผมแล้วก็มี stream ด้วยนะใน YouTube Kimsensei เหมือนกันครับ
ใครที่อยากไปให้กำลังใจนะคะก็สามารถติดตามช่องทางของ Kimsensei ได้นะคะวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วช่วงนี้นะคะต้องรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะทุกคนไปไหนก็ใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์เยอะๆนะคะเราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะวันนี้เราสองคนนิ้งและ Kimsensei ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่กับรายการเล่นอย่างโปรคราวหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ